โลกกำลังหมดแรง พลังงานกำลังจะหมดไป แม้เราจะมีแม่น้ำเขื่อนและลมมากมาย น้ำมันกำลังขาดแคลนสายใต้ดินต้องรอเป็นล้านปี อย่าคิดว่าเราจะมีอยู่เยอะมากมาย
อย่าให้โลกต้องเหนื่อยกว่านี้เลย อยู่เฉยๆน่ากลัวจะสายไป พวกเราคือคนสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แล้วเราจะรออะไร
โอ้โอ้คิดคิดเพิ่มพลังให้โลกของเรามา คิดคิดช่วยสะกิดให้โลกทั้งใบ
จะยังคงงดงามอยู่ด้วยกันตราบนานเท่านาน นานตลอดไป ลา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 
คิดคิด
ลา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 
คิดคิด
ลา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 